สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆพามาชมนะคะ ดอกอัญชันด่างนะคะ สามารถปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับและก็ทานได้ด้วยนะคะ เป็นสมุนไพรนะคะ วันนี้นะคะกล้วยก็พามาชม บรรยากาศยามเย็นนะคะ เป็นดอกอัญชันสีชมพูด่างนะคะ ในหนึ่งเถาหนึ่งต้น เขาเลื้อยไปทั่วนะคะ แล้วก็ดอกนี้สามารถ ได้ให้ได้ทั้งสีเข้มแล้วก็สีอ่อนนะคะ มีทั้งด่างและไม่ด่างนะคะ เป็นไม้ไม้ด่างนะคะ ก็ปะปนกันไปนะคะ มีดอก อ่อนนะคะ ดอกซ้อนไม่ซ้อนนะคะ มีอ่อนมีเข้มนะคะ พี่ๆเพื่อนๆก็ต้องเข้าใจนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ เป็นไม้เมล็ดนะคะ เราปลูกแล้วเราก็ต้องลุ้นนะคะ ความสุขของการลุ้นไม้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม้ด่าง ไม่ใช่ว่าด่างทุกดอกนะคะ ในหนึ่งเถาสามารถลุ้นได้ทุกดอกเลยนะคะ ออกมาแบบนี้ประมาณนี้นะคะ ก็มีโอกาสได้มาเก็บคลิปวิดีโอให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมนะคะ ไม่มีที่ไหนนะคะ บ้านไหนสวนไหนนะคะ อยากเก็บเข้าสวนนะคะ หรือสะสมไว้นะคะ หลังบ้านมาได้เลยนะคะ ก็มีเมล็ดแบ่งและต้นก็กำลังจะ สวยงามนะคะ ต้นกล้ากระถางสี่นิ้วนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ดอกอัญชันสีชมพูนะคะ มีหลากหลายสีนะคะกล้วยสะสมไว้นะคะ